ครับ ก็วันนี้จะมาเปิด Project เพลง มนุษย์เมนให้ดูนะครับ หรือว่า Emotion นะฮะ เป็นเพลงที่ผมได้ แต่งเนื้อแต่งทำนองแล้วก็เรียบเรียงดนตรีทั้งหมดนะครับ ลองไปหาฟังกันได้นะครับใน YouTube ปล่อยแล้วนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า เพลงก็จะประมาณนี้นะครับ
ทุกๆวินาทีที่ฉันได้ใช้กับเธอ เธอยังเป็นคนเดิมยังคงน่ารักยังเคย ทั้งรอยยิ้มที่สดใส และสายตาเป็นประกาย แล้วพอถึงวันหนึ่งเธอเองก็ดันเปลี่ยนไป ฉันนั่งอยู่ตรงนี้เป็นวันที่ฟ้า กำหนดมาให้เป็นแบบนี้ ให้เธอคนดีนั้นกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเจ้านายสะบัดเหตุผลทิ้งไปไกลทำได้แค่เทียงข้างในใจ ไม่งั้นคงอันตราย
ประมาณนี้ครับ เพลงนี้ผมอยากได้ จังหวะแบบโยกๆหน่อยฮะกรุ๊ปกรุ๊ป เริ่มที่กลองเลยนะฮะ ผมใช้ กลองเป็น ตัวนี้ครับ Bluebird ผมรู้สึกว่า มันเสียงมัน standard ดีครับ มันไม่ได้จิกเกินไปหรือว่า เอ่อ attack มากเกินไปครับ ก็จะเขียนไว้ประมาณนี้ ส่วน ตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ใช้ของ Modern Classic นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะเล่นหนึ่งวลีนะฮะ แล้วก็ copy paste ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งเพลงเลย เพราะว่า ผม เล่นคีย์บอร์ดและเปียโนไม่เก่งนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ รายต่อไป เบส ประมาณนี้ครับ ผมจะชอบติดรูดสายครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อันนี้ผมอัดเองนะครับ ใช้เบสจริงอัด ส่วนเรื่อง นี้ผมใช้นี่ครับ Direct Box นะฮะ Line in อัดเข้าไปเลย อันนี้มันจะจำลองตัว เอ่อ Avalon ยู ไฟว์ ดี ไอ นะครับ เปิดปรับประมาณนี้นะครับ โทนอยู่ที่สอง แล้วก็ไมค์ที่อัดเป็น เอ่อ ไอ ยี่สิบ ครับผม แล้วก็จะเปิดตัวนี้ ค้างไว้เลยตั้งแต่ตอนอัดเป็น ซี แอล เอ Bass แล้วก็ปิดท้ายด้วย Noise Gate นะครับ อันนี้ลายกีตาร์ เป็นลายตอดนะฮะ เล่นแบบตอดตอด ผมแพนซ้ายขวาครับ left right แต่จริงๆผมผมเล่นสองรอบนะ ผมไม่ได้เล่นรอบเดียวแล้วก็ไป copy paste นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยทำแบบนั้น เล่นรอบเดียวแล้วก็ copy paste และแพนแพนซ้ายขวาเอา ผลลัพธ์คือมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยครับ มันแค่เพิ่มความดังเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดมิติแพนซ้ายขวาเลย ผมว่าเล่นสองรอบดีกว่า ให้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองรอบหรอกครับ มันจะมีความคาบเกี่ยวของคลื่นเสียงหรืออะไรสักอย่างครับ ทำให้มันเกิดมิติครับ แล้วก็เอาแพน เอามาแพนซ้ายขวาเอา ผมใช้วิธีนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดนะครับ แต่ว่าผมชอบประมาณนั้นครับ แอมที่ใช้ก็นี่ครับ จำลอง Fender ครับ ไมค์ที่จับก็ เอ เค จี สี่หนึ่งสี่ ครับ ทั้งสองอันเลย ส่วน เอฟเฟกต์ ใส่ delay ครับ แต่ไม่ได้ใส่ delay แบบหนาครับ ใส่ให้มันวิ่งวิ่งเฉยๆฮะ สองลายเลย อันนี้เป็นลายประสานนะครับ นี่ครับ ประสาน ตอดเหมือนกัน เอฟเฟกต์เหมือนกันเลยครับ preset เหมือนกันเลย เป็น Fender ครับ ไมค์ก็ สี่หนึ่งสี่ ส่วนอีกลายหนึ่งนะครับ เป็นกีตาร์ riff ด้านล่าง อันนี้ครับ ผมใช้เป็นนี่ครับ Effect Auto Funk นะครับ กับ Delay ครับ ไม่ได้เปิดเยอะมาก แต่ผมไม่รู้ว่าไอตัว Effect Auto Funk เนี่ย มันจำลองของอะไรมานะครับ ผมเห็นศิลปินท่านหนึ่งใช้เขาชื่อว่า Tom Mix นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จัก หรืออาจจะไม่รู้จักไม่รู้นะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเขามากๆเลยนะครับ ก็ใช้เลียนแบบเขานะครับ ชอบก็เลยใช้เลียนแบบนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ อัดสองฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมเขาเรียกว่าอะไรมันมันเป็นคอร์ด Major เซเว่น ที่พวกเพลง Neo Soul หรือว่าในดนตรีโซลเขาชอบใช้กันนะครับในในยุคนี้นะ ผมเห็นว่ามันใส่แล้วมันดูสว่างดูแบบฟรุ้งฟริ้งดีนะฮะก็เลยเอามาใส่ด้วย ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีลายไหนอีกนะ ลายโซโล่ใช้วิธีเดิมครับ อัดสองรอบ แล้วก็มาแผนซ้ายขวา นี่ครับ แล้วก็ใส่ delay ไปประมาณนี้ครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นลายร้องนะฮะ อันนี้ผมร้องไกด์ไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก
ทุกๆวินาทีที่ฉันได้ใช้กับเธอ เธอยังเป็นคนเดิมยังคงน่ารักยังเคยทั้งรอยยิ้มที่สด
ก็ใส่แค่ wave tune เฉยๆครับ ให้มันตรงคีย์เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงตรงคีย์มากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยใส่กันไว้ดีกว่า กันตายฮะ แต่ว่าตรงนี้จะหนักหน่อยนะครับ ลายนี้ นี่ผมใส่เป็นแผงเลย เอ พี ไอ นะครับ เปิด Analog ไว้แล้วก็คัดย่านโลทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใส่เทปนะ ผมต้องการให้เสียงมันเหมือนแบบเทปเทปหน่อยครับ ก็เลยใส่ไป ซี แอล เอ Vocal นะฮะ ตัวนี้ชอบมาก อันนี้ก็กดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Wave Tune นะครับ อันนี้ Hard Tune หน่อย ตบด้วย Pitch Correction หนักเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็มีพวก Line Overdub นะฮะ
รักยังเคยถึงรอยยิ้มที่สดใสและสายตาเป็นประกาย
Overdub แล้วก็ประสาน
ฟ้ากำหนดมาให้เป็นแบบนี้ ให้เธอคนดีนั้นกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเจ้านายสะบัดเหตุผลทิ้งไปไกลทำได้แค่เถียงข้างในใจไม่งั้นคงอันต นาย
ประมาณนี้ครับ สำหรับเพลงมนุษย์เมนนะครับ หรือว่าเพลง Emotion นะฮะ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ สามารถเข้าไปฟังได้นะครับใน YouTube นะครับ ขึ้นให้นะฮะ แต่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงเอาไปร้องนะครับ เขาก็จะปรับคีย์ขึ้นไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครไม่ฟังเข้าไปฟังได้ครับ ขอบคุณมากครับ